วิธีทำให้ลูกค้าวิ่งหาคุณแบบที่ไม่ต้องลดราคาเลยนะคะ วิธีการที่หนึ่งค่ะก็คือการที่คุณเนี่ยจะต้องทำออนไลน์ personal branding ค่ะ ตอนนี้นะคะนักธุรกิจทุกคนค่ะต้องทำถามว่าเพราะอะไร เพราะมันจะทำให้ลูกค้าค่ะไม่ต่อรองราคากับคุณ ลูกค้าเนี่ยจะวิ่งหาคุณเอง เพราะว่าลูกค้าศรัทธาคุณ ลูกค้าก็จะซื้อสินค้ากับคุณง่ายขึ้นด้วยนะคะทำแบบนี้เลยค่ะทำไมคุณถึงทำแบบนี้แล้วคุณถึงได้เปรียบคู่แข่งในตลาดนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ทำ personal branding ค่ะ ลูกค้าทุกคนก็จะมองคุณกับคู่แข่งเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่มีความแตกต่าง เช่นเจ้าของใน A กับเจ้าของใน B พอไม่มีอะไรแตกต่างกันค่ะทำยังไงคะ ลูกค้าก็กดราคา ตัวคุณเองค่ะ จะต้องทำให้แตกต่าง จากใน A ใน B ใน C เวลาลูกค้าซื้อเนี่ยลูกค้าอยากซื้อกับคนที่เขารู้จักค่ะ แพงกว่านิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ซื้อกับคนรู้จักเนี่ยรู้สึกว่าสบายใจ ดังนั้นเนี่ยการต่อรองราคาจึงไม่เกิดขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ เวลาลูกค้าจะซื้อหาอะไรปัจจุบันนี้ค่ะ ลูกค้าจะเสิร์ชหาข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อเสมอค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยลูกค้าอยากได้อะไร ลูกค้าก็ไม่ได้ทำแบบสมัยก่อน ไม่มีข้อมูล ลูกค้าเข้าถึงข้อมูลได้น้อย แต่ปัจจุบันนี้คือเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว แล้วเมื่อเขาเนี่ยไปเห็นคอนเทนต์ของคุณมากขึ้นมากขึ้น คุณไปอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มค่ะ ความน่าเชื่อถือของคุณก็เกิดมากขึ้น เพราะคนที่ทำสินค้าเนี่ยมีคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ มีความรู้ มีความสามารถในเรื่องนี้จริงๆ เช่น พี่ยกตัวอย่างว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากในเรื่องของโภชนาการบำบัด คุณสามารถบอกได้เลยว่าอะไรกินแล้วเป็นประโยชน์ อะไรกินแล้วตายแบบผ่อนส่ง คุณก็ไปทำคอนเทนต์ไว้ค่ะ เมื่อคนคนหนึ่งเขาอยากที่จะสุขภาพดี เขาไปดูคอนเทนต์ เขาก็จะซื้อโปรไบโอติกของคุณ มากกว่าที่จะไปซื้อของคนอื่น เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และที่สำคัญคือเขาเชื่อถือในตัวคุณ เขาซื้อคุณก่อนซื้อสินค้าเสมอค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ